สวัสดีจ้ะอีไหหลอดทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธนะกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้กับเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ featuring กับน้ำแก้ควย
ทำไมต้องอีหอยหลอดอ่ะ
เป็นชื่อแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับชื่อว่าหอยหลอด
เจ๊ดำคือจะเป็นกลุ่มอีหอยหลอด
และแอดจุกรูนี่อะไร
อาจุกู้นี่ของเราเอง
อ๋อ
ใช่ใช่คือลงให้มันดูอ่ะเวลาคุณพูดคำนี้คุณอารมณ์เสียไม่ได้นะ ไอ้คำว่าอาจุกรูเนี่ยคุณจะ
อะไรจุกรู
เนี่ยคุณอารมณ์เสียไม่ได้คุณจะอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลย
สมมติถ้าเกิดว่าอารมณ์เสีย
อ่ะคุณลองเนี่ยคุณลองหงุดหงิดใครอยู่แล้วอ่ะ
แอดจุกรู
ไม่ได้เห็นไหมไม่ได้ feel
อ๋อ
คุณต้องแบบอาจุกรู
แอดจุกรู
เดี๋ยวจะอารมณ์ดีขึ้นมาเลย พ่อป๋องกมลน้องเมาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจ้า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 เล่าเท่าที่จำได้นะ
จ้า เอาเท่าที่จำได้นะแต่ตอนนี้ความจำก็ไม่ค่อยดีนะ
เหมือนเดิมนะ อันนี้รู้มันเป็นไปตามวัยแหละ
จำได้ไม่ละเอียดละ
แต่ไม่เป็นไรจำได้เล่าเลย
โอเค
จำไม่ได้ก็พยายามจะเล่าแล้วกัน
โอเคโอเค
ตามนี้ตามนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าจอตรงนี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับพ่อป๋องปืนโตไป
อยากให้เล่าถึงมาร์กเซยตอนที่ได้แชมป์ยูซีแอลหน่อยครับ
มาร์เซตอนได้แชมป์
โอ้โห
UCL เหรอ
ยุค 90พ่อน่าจะเป็นยูโรเปียนคัพนะ
ชี้นะยุค ชิงกับใครวะ
มิลานจริงกับมิลาน
พี่มึงจำแม่นว่ะ
จริงกับมิลานรู้สึกคนทำประตูน่าจะเป็น อับเบดี้เปเล่หรือบาซิโบลีเนี่ยสองคนเนี้ย
แต่ยุคนั้นมีเดชองป่ะ
เตะมุม มี
ใช่ป่ะเออจำได้เสื้อขาวเนอะ
ใช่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  เสื้อขาวแขนฟ้าตรงนี้เป็นอาดิดาส
แล้วก็ประธานสโมสรดังมากตาปีเออ
แบกนาตาปี
แต่มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสตางค์ป่ะ
ล้มบอล
เออสักอย่าง
รู้สึกจะจ้างล้มบอลหรืออะไรสักอย่างนี้อันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่ามีปัญหาแล้วถูกตัดสินผิดต้องแบบลาออกจากตำแหน่งอะไรวุ่นวาย
เออ ใช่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 
มาร์เซยในยุคนั้นก็จะเป็นทีมจากฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นทีมเดียวนะที่ได้แชมป์ยูโรเปียนคัพ
ที่ อ๋อก็ยังไม่เคยมีอ๋อใช่ไม่มีนี่ไม่มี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 
ก็ ยังไม่เคย มี ก็มีมาร์เซยนี่แหละยุคนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเหมือนที่พ่อบอกเดอชองนะ
อ่าใช่ไหม
อาเบดี้เปเล่บาซิลโบลีเนี่ยพวกนี้จะแบบโดดเด่นมาก
อ่า ใช่ไหม
และชนะมิลานเนี่ยจะไม่ผิดชนะ 1-0 จากลูกโหม่งเนี่ยแหละ
ชื่อนี่นานมากเลยอ่ะ
ต้น 90 นะพ่อตอนจะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
rebrand จากยูโรเปียนคัพมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อ๋อเหรอ
ปีนั้นนะปีนั้นเสื้อสวยมาร์เซยสีขาวแล้วขาวฟ้า
เออ ขาวฟ้าขาวฟ้ายุคนี้ก็ต้องมีเกนดูซี่ใช่ไหม
ปัจจุบันอเล็กซิสซานเชสเนี่ย
อ่า เออใช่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 
ดิมิทรีปาเยตอะไรพวกนี้ยุคนี้
แต่เขาสู้ไอ้เปเช่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ยุคนี้สู้ไม่ได้ยุคก่อนมันถึงคลาสสิกนะพ่อนะ
เออ ยุคก่อนเดี๋ยวก่อนนะยุคมันมีหมักเซแล้วมีอะไรที่ก่อนมันได้
ลียง
ลียงลงเป็นยิง
ไป ใช่ใช่ใช่
ลียงหมักเซเปเอสเช
เนี่ย3ทีม4 ทีม
ประมาณสามทีมเนี้ย
ถ้ายุคก่อนยุคมาร์เซยตรงนั้นก็มีนองอีกทีม
น้องเหรอ
เหลืองเขียวไงนองไงเหลืองเขียว
เออ
นั่นแหละส่วนถ้าเป็นในนัดชิงยุคนั้นก็น่าจะประมาณนี้เท่าที่เราจำได้เพราะว่าเกิดไม่ทันเพราะปีนี้เพิ่งอายุ26เองก็มาสาย
ทุย
<laughs> อีนี้26จะได้35ไงไม่ดีเหรอ
ไม่เอาอย่ามาตอแหล
เอาไปซื่อตรงด้วยกัน <laughs> ทีเวลาโกหกเมียโกหกเก่งจริงทีเวลาคิดไม่ออกโกหก
อีเจต้องมี40อัพอ่ะ
ไม่ถึง
แหมหน้ามึงอะ ตอนมึงบอกมึงรู้เดียวฟังโกจริงเหรอ
ฮะเพื่อนกันอายุ26เท่ากัน
มึงรุ่นเดียวฟัง บ้า
เดี๋ยวนะคำว่าบ้าอะไรเงี้ยนะด่าหยาบๆคล้ายๆดีกว่า เดี๋ยวนะเรื่องมาร์กเซยเป็นเรื่องอายุกูได้ไงไม่ได้เออประมาณนี้เรื่องมาร์กเซยเออเออ
เออจำไม่ค่อยได้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นบอลฝรั่งเศสแหละ
อ่า
แล้วก็อาจจะไม่ได้ตามเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแม้ทั้งเมื่อกี้พอเจ๊จั่วมาถ้าเจ๊ไม่จำไม่ได้เราก็จะนึกไม่ออกว่าชิงกับใครด้วยซ้ำ
อืมอืม อืมต้องค่อยๆขุดขึ้นมานะพ่อนะแต่มันสนุกตรงนี้รายการนี้มันสนุกตรงนี้แหละ
เออ อ่า
โอเคโอเค
ทำไมนักเตะที่โดนใบแดงต้องเดินเข้าห้องแต่งตัวด้วยครับ
อืม
มันเป็นกติกาป่ะ
ทีแรกเขาจะเดินเข้าไปในผับแหละแต่มันไกล
มันไม่มีด้วยมั้ง
ก็เลยเดินเข้าห้องแต่งตัวก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อน
<laughs> มึงก็ไม่น่าถามคำถามเนี่ย ก็เป็นกติกาแหละ
ใช่ใช่คือเขาเอาง่ายว่ามันคือการโดนไล่ออกจากสนามภาษาอังกฤษคือ
อ่า
dismissal from the match
อ๋อเหรอ
ก็คือต้องออกจากเกมการแข่งขันนั้นเลย
คือห้ามอยู่
ไม่ได้
ดูไม่ได้
ไม่ได้
คือคำว่าเดินคือเดินไปห้องแต่งตัวไปอาบน้ำไปก่อนเลย
ใช่ แล้วแต่เลยจะเข้าไปห้องแต่งตัวไปยืนในอุโมงค์ก็ได้แต่บริเวณสนามห้ามอยู่เพราะคุณโดนไล่ออกจากสนาม
กลับบ้านเลยได้ไหม
ก็เดี๋ยวโดนสโมสรปรับอีก
อ๋อกลับบ้านก่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็จะไปนั่งรอเพื่อนในห้องแต่งตัว
ก็หลายๆคนพ่อที่เวลาโดนใบแดงจะเข้าไปดูเกมที่เหลือในห้องแต่งตัว
อ่า
ดูเกมที่เหลือในทีวีที่ถ่ายทอดสดในอุโมงค์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีแบบนั้นก็คือนี่คือ มันเป็นเหมือนที่พ่อพูดอะถูกเลยมันเป็นกติกาของเขาแต่สังเกตได้ว่ามันจะยืนอยู่พักนึงนะเวลาโดนใบแดงอะเอ้ยกูไม่ผิดเลยสุดท้ายต้องมีสตาฟพาเข้าอุโมงค์ไปเพราะว่ามันจะเป็นการผิดกติกาถ้าจะมานั่งสำรองจะมาอยู่บน
อ่า อ่า พาเข้าไปอืม ไม่ได้ไม่ได้อ๋อ
ขอบสนามไม่ได้ไม่ได้เป็นกติกาเป็นกติกา
นึกว่าออกไปไปแดกหมูกระทะได้
<laughs> ไม่ได้ดีกว่าผับกูอะไรอย่างงี้เลย
<laughs>
ก็ได้ก็ไปกินได้ถ้ามันมีร้านใกล้ๆอ่ะ
เอาเหรอมีไหมเออที่อังกฤษ
เออหรือจะกินหมูจุ่มไหมหมูจุ่มของจุ่มไม่จ้าไหมของนิกเอ็นอาร์ไหมอร่อยนะ
อยู่ที่อังกฤษเลยเหรอ
เขาส่งไปถึงได้
เฮ้ยเหรอ
ส่งได้ส่งได้จุ่มไหมจ๊ะนี่
แล้วเตาโตมีให้ป่ะ
ไม่มีมีแต่ของอย่างเดียว
อ้าวแล้วแดกไงอ่ะ
ก็หาเอาสิหาเตาสิเออ
เอาเหรอแดกสดๆงี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ปอบหยิบไม่กินอะไรสดๆ
อ๋ออันนี้ก็ทำหมูจุ่มโอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ทำหมูจุ่มจุ่มไหมจ๊ะกินแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงไอจีให้น้องหน่อยนะ
ได้ได้ได้กินขี้แตกเปล่า
โอเคโอเค อร่อยอร่อย
<laughs>
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
ขอความทรงจำเกี่ยวกับแฟต เรดิโอหน่อยครับ ผมมั่นใจว่าคนอายุ26อย่างเจ๊นี่ทันแน่นอน
ใครนะ
Fat Radio ความทรงจำเกี่ยวกับ
แฟตเรดิโอแฟตที่ประเทศป่ะวะ
Fat Radio ใช่ยุคก่อนเอางี้ต้องเท้าความก่อนว่าวิทยุเนี่ยคุณถามถูกคนแล้วถ้ายุควิทยุ mainstream นะพ่อนะยุคพ่อที่ทำงานยุคนั้นสมาย
ใช่
ไพเรต
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ฝั่ง
ใช่
A-Time ก็จะมี Radio Vote
ฮอต เวฟอ่าใช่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 
Hot Wave Green Wave อะไรพวกนี้ใช่ไหม ฝั่งไอก็จะมี Z มี Cool FM อะไรพวกนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าพอมาเป็น
เออใช่โอ้นี่จำแม่นว่ะ
part ของ Fat Radio เนี่ยมันเป็นกลางเก่ากลางใหม่นะพ่อเนาะ
อ่า อ๋อ
ที่เขาปัดเต้เขาออกจากแกรมมี่แล้วเขาไปเปิดคลื่นนี่ไง 104.5 Fat Radio สมัยก่อน
เออ
ที่เป็นสายอินดี้อ่ะ
มีใครจัดบ้างวะนอกจากประเทศอ่ะ
โหมีดีเจก้อยรัชวินก็เคยจัดนะ
เอาเหรอ
เมียพี่ตูนอ่ะ
เออ
มีพี่อะไรนะสับปะรดแนนกับพี่คนนะอะไรเปิ้ลหน่อยเปิ้ลหน่อยเนี่ย
เหรอ
Fat Radio อะไรเงี้ย
อ๋อ
ยุคหลังๆมาก็จะมีพวก พลอยหอวังก็เคยจัดนะ
อ๋อเหรอ
คริสหอวังอะไรพวกนี้น่าจะเคยคุณว่าเคยจัดแต่ว่ามันสถานีเพลงที่เปิดเพลงอินดี้พ่อยุคก่อนนี่เขาใช้กันอินดี้อินดี้มาจากนี่แหละ
อ่าก็นี้แหละ
เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยเปิดเพลงของ
ไม่ค่อยเปิดเพลงตลาด
ถูกต้องอย่างทางบ้านเป็นแบบ home studio ส่งเข้าไปส่งแผ่นไปฟังแล้วดีเขาก็เปิดให้โปรโมทให้
อ๋อ แล้วเจ๊เคยทำเพลงส่งไปที่แฟตไหม
เคยเปิดพ่อเพลงคนตัวเล็กเคยเปิดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครั้งแรกที่ออกวิทยุออกที่
อ๋อจริงเหรอ อุ้ย
Fat Radio
แล้วตอนนั้นเจ๊ทำมาใคร
เมื่อวัน 10 ปีที่แล้วทำกับ Warner Music กับวงเนี่ยแหละมีพี่นินมีน้องขนมแล้วก็มีพี่ตองตองที่เป็นลูกชายของคุณอาวินัยพันธุรักษ์อะ
อ๋อ
ในวงเดียวกันสมัยเมื่อโอ้โหน่าจะมี11-12 ปีที่แล้วชื่อเป็นคนตัวเล็ก
แล้วชื่อวงว่า
Romantic Comedy ตอนนั้น
Romantic Comedy แล้วออกมากี่อัลบั้ม
ใช่ มีอยู่2เพลงตอนนู้นเป็นซิงเกิลพ่อ
อ๋อไม่ได้ออกมาเป็นอัลบั้มออกมาเป็นซิงเกิล
ใช่ยุคนั้นได้เปิดใน Fat นะคนตัวเล็กได้เปิดใน
อ๋อเหรอ
Fat นะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Get Well Soul แล้ว
แล้วตอนที่เขาเปิดรู้สึกไง
โอ้โหตอนนั้นใจฟูขับรถอยู่พ่อ
เหรอ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าสมัยก่อน10 กว่าปีก่อนเนี่ยโซเชียลมันยังไม่บูมเหมือนทุกวันนี้ Facebook ก็ใหม่ๆเลยตอนนั้นอ่ะ พอเปิดมาเอาไปฟังเขาใช้คำว่าอะไรนะ
อ่า
New Entry มั้งพ่อเพลงใหม่อ่ะเพลงใหม่อ่ะแนะนำเพลงใหม่ประจำสัปดาห์คนตัวเล็กจาก
New Entry อ่า
Romantic Comedies เนี่ย
เอ่อ
อู้หูแบบ
ว้าวว้าวเลยเหรอ
กรี๊ดอยู่ในรถ กรี๊ดอยู่ในรถดีใจมากดีใจมาก
แล้วตอนนั้นเจ๊มีสมาชิกในวงใครเล่นอะไรยังไงบ้าง
ก็อินนี่ร้องนำกับเล่นกีตาร์แล้วก็พี่นินเล่นกีตาร์โซโล่
อ๋อ
น้องขนมเล่นเบสแล้วก็พี่ตองเล่นคีย์บอร์ด
อ่า อ๋อเหรอ มึงคิดยังไงถึงแบบมึงไม่เล่นอย่างเดียว
อืม
ทำไมต้องร้องด้วยวะตอนนั้นมึง สำเนียกหน้ามึงแล้วว่ามึงไม่ควรเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
ถามมาปูเหมือนจะชเหมือนจะเชียร์กูทำไมมันเปิด
ไม่ให้น้องนินร้องหรือว่าไม่ให้ลูกพี่วินัย
เขาไม่ชอบร้องเขาไม่ชอบร้อง
แต่มึงเสือกชอบร้อง เหรอ
อย่าไปใช้คำว่าเสือกสิใช้คำว่าชอบร้องก็พอ
ไม่แต่บางทีคนเราทำอะไรมันต้องรู้จักตัวเองก่อนเนอะ
อ๋อเหรอ
อันนี้พูดตรงๆนะ
อ๋อมันต้องดูตัวเองก่อน
ก็ต้องดูตัวเองก่อนถ้ากูเป็นมึงนะกูก็จะรู้ว่าหน้าอย่างกูแม่กูเล่นตีอย่างเดียวดีกว่า
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็ให้น้องนีให้คนอื่นเขาร้องหรือไม่ก็ไปเอานักร้องที่ไม่ใช่หน้าอย่างเราอะมาร้องกูว่าน่าจะดีกว่า
ประเด็นคือเนี่ยเล่นดนตรีก็ไม่เก่งไงเล่นกีตาร์
อ๋อเล่นดีก็ไม่ได้
ก็ใช่แต่
ร้องเพลงก็ไม่ดีแล้วไงอาศัยว่าตัวเองแบบว่า
ใช่ อาศัยว่าเป็นคนรวมวงเพื่อนๆไง
ก็เลยกลายเป็นหัวหน้าวงเป็นนักร้องซะงั้น
ใช่ใช่ใช่
มึงก็เลยออกมาแค่สองซิงเกิล
ใช่ก็น่าก็เป็นคำตอบแล้ว แต่กลับมาที่ Fat Radio เนี่ยคุณนี่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนูโวคนที่7นี่เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
ไม่จริงจะบ้ามึงดูหน้ากูด้วย
ที่มีโจจอนก้อง3คนเป็นนักร้องนำแล้วเขาบอกคนที่4คือจริงๆคือคุณนะแล้วสุดท้ายเขาไปดึงพี่สุพี่ใหม่พี่ปีเตอร์มาแทนอ่ะนี่เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
คือนูโวเนี่ยมันจะมีเด็กคริสเตียนอยู่ประมาณสักอ่ะมีพี่โจ
อืม
มีพี่ก้อง
อ่า
มีพี่เตอร์
อ่า
สามคน
อืม
พี่สุพี่ใหม่พี่จอนี่ไม่ใช่เขา
เขาเป็นศิวกรป่ะ
เป็นศรี
ใช่อืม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 
วิกร แล้วก็พี่โจพี่ก้องไปตอนม.4 แล้วก็ไปต่อศรีวิกรแล้วก็ไปรวมมันตรงนั้นเป็นนูโวแต่ไอที่นูโวที่เจ็ดเนี่ยพี่บูก็อำ
อืม อืม อ๋อ อ๋ออาร์ม
เขาแซวเฉย
ซึ่งไม่ใช่จริงๆคุณปฏิเสธตรงนี้นะว่าไม่ใช่นะ
มึงดูหน้ากูด้วยมึงคิดว่าหน้าอย่างกูเนี่ยมันจะอยู่นูโวได้มึงดูสมาชิกนูโวเขาก่อนเขาหล่อทุกคน
แต่ว่าคุณเป็นเพื่อนซีกับพี่ก้องนูโวเลยนะ
ก็เป็นเพื่อนซีกันเพราะว่า
แล้วคุณไปเรียกเขาเป็นไอ้ด้งไอ้ดื้อที่คุณไปรู้จักเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เรียกกันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ปกติเรียกชื่อพ่อด้วยซ้ำ
เอาเหรออ๋อสนิทกัน
สนิทกันแต่ไม่ได้เป็น
สาบานว่าเรียนรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน อ่า
เราก็เลยเป็นตัวสมานให้โจก้องเขาซีกันเพราะว่าเอาดนตรีกับกีฬาไปผสม
ใช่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 
สุดยอดนี่ถ้าไม่มีคุณสักคนนี่ไม่มีวงดนตรีระดับตำนานอย่างนูโวเลย
มึงก็พูดไปเรื่อย เขาดังเขาอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
กูว่าเกาะใบบุญเขาทุกวันเนี้ยเวลาใครถามก็เพื่อนก้องเพื่อนโจ
เออ
ได้เท่
แล้วก็ไม่เคยเห็นพี่ก้องพี่โจบอกเพื่อนป๋องก็ดี เออเนี่ยแฟนเรดิโอได้ประมาณนี้ใช่เหรอวะ
คำถามต่อไปครับอยากให้เล่าความเก่งของตัวเองสมัยแบบยังเล่นบอลตอนเด็กๆหน่อยครับ
โอ้โหเรื่องนี้ เอางี้ดีกว่าคือเจ๊อะต้องขออนุญาตให้พ่อป๋องเล่าเลยเพราะว่าพ่อป๋องเขาเป็นเห่าไฟลิงลมในตำนานกับพี่แจ็คเล็กอะเอางี้เอาที่คุณเล่าแล้วคุณคิดว่าเปิดเผยได้เอาไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยเหมือนที่ก่อนหน้านี้เอาแบบจริงๆจังๆสักทีนึง
คืออันนี้ต้องเราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะคือยอมรับว่าเจ๊กับพ่อนี่ก็คนละรุ่นกัน
อืม จ้ะ
แต่ก็ยอมรับว่าช่วงหลังมีโอกาสได้เตะฟุตบอลด้วยกันบ่อยครั้ง
ปีที่ผ่านมานี่เจอกันบ่อยมาก
เจ๊วันนี้เล่นบอลดีมากยังจนแบบเราเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยเจ๊มาเล่นบอลเก่งว่ะคือไม่คิดว่าจะเล่นบอลเก่งได้ขนาดนี้ทั้งการเปิดบอลยิงประตูจนมาคุยกันอ๋อเด็กอสามทนเว้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่ายังเคยแซวว่าเจ๊ไม่ต้องติดตัวโรงเรียนแล้วเล่นบอลขนาดเนี้ย
อืม อืม อืม
ก็สมราคาจริงๆส่วนพ่อเนี่ย
อืม
มันเหนือกาลเวลาไปแล้ว
นี่จริง
มันเกิดมาในยุคที่ยังไม่มีมือถือโซเชียลยังไม่มีการบันทึกภาพมือเทปมันยังไม่มี
อ๋อคือไอการบันทึกภาพเนี่ย คลิปเคลิปเนี่ยมันหายากสมัยก่อน
มันไม่มีทางอยู่แล้วก็เลยเสียดายเขาเรียกว่าเสียดายปรากฏการณ์ในยุคนั้น
จริง
Messi, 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 Messi.
เสียดาย
Immens.
เสียดาย
Messi, encara Messi, encara Messi.
ปรากฏการณ์ในยุคนั้น
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
อืม
ที่เด็กรุ่นนี้ไม่ได้เห็น
ไม่ทันได้เห็น
ไม่ทันได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยการเลี้ยงบอลตั้งแต่ประตูฝั่งตัวเองแล้วคือไปยิงฝั่งตรงข้าม
เออ อืม อืม อืมอืมอืม
การยิงลูกไกล
อืม
ครึ่งข้อสนามเข้าประตูอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเสียดายที่เด็กไม่ได้เห็นลูก
อ่า อืมอืม
overhead kick
อืม
ลูกตอร์ปิโดบกเปิด corner เข้าประตูอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม อืม
เสียดายที่เด็กรุ่นนี้ไม่ได้เห็น
อืมอืม
การ assist ให้เพื่อนยิงได้10 ลูกรวดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ได้มีโอกาสที่เด็กๆได้เห็นเสียดายมากกว่า
อืม
ไม่ได้เห็นการฝึกซ้อมสมัยเราที่
ซ้อมยังไงตรงนั้นถึงเราถึงเก่งขนาดนี้เราซ้อมยังไงบ้าง
ก็ซ้อมกับเพื่อนแหละแต่ว่าเป็นคนที่ชอบซ้อมมาก
อืมอืม อืมอืม
มากๆฉันตอนที่ซ้อมก็คือพอเรียนเสร็จปุ๊บครูที่เป็นครูเราเขาก็จะเรียกพวกนักฟุตบอลโรงเรียนมาซ้อมมาตอนเย็นสมมติซ้อมถึง 5 โมงเย็น
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
เราก็จะไม่จบแค่5 โมงเย็น
อ๋อคือคนอื่นอะซ้อมจบแล้ว
พอ5 โมงเขาแยกย้ายกลับบ้าน
เราเพิ่มเติม
เราซ้อมถึงตี 5
อ่า
หนังสือเราเอายอมรับหนังสือไม่เรียนหนังสือไม่อ่าน
เราเน้นทางฟุตบอล
เราก็เน้นทางฟุตบอลแต่ฟุตบอลยุคนั้นมันยังไม่ popular
ไม่ได้ ไม่ได้บูม
เราก็ซ้อมถึงตี 5
5 โมงถึงตี 5นี่การฝึกซ้อมแบ่ง session ยังไงตอนนั้น
ก็ซ้อมคนเดียวบางทีเราก็เอาตัวเราไปเป็นกำแพง
เออ
ทำเป็นกำแพงแล้วตัวเองก็เอาบอลมาตั้งแล้วก็เตะอ้อมตัวเอง
เออ เออ
เออ
อันนี้คือการซ้อมของคุณ
คือ การซ้อมเนี่ยมันจะมีแบบเคยเห็นมาที่มันจะเป็นแบบเอาตัวมาตั้งเป็นหุ่นน่ะ
เออ ไอ้กำแพงอ่ะที่เป็นพลาสติกอ่ะ
ตั้งเป็นกำแพง อันนั้นแหละ
อันนี้คือเราเริ่มต้น
เราเริ่มต้น
คือเราไปยืนเป็นกำแพง
เราไปยืนเป็นกำแพงเป็น5 คนเรายืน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 แล้วก็กะระยะ
เออ
ยืนประมาณนี้เว้ยป๋องแล้วก็บอลมาตั้งจุดแล้วก็ยิงให้มันข้ามในจุดที่เรากะระยะไว้
เออ อืม ข้ามตัวเอง
ข้ามตัวเอง
แล้วใครเป็นโก
เรา ก็วิ่งไปเป็นประตู
อ๋อ ไปรับอีก
ไปรับอีกซึ่งเราไม่ได้หรอกเพราะลูกมันเร็วมาก
อ๋อ อ๋อคือเราดันไปยิงเร็วซะแล้วยิงแรง
ใช่ใช่ใช่
เราที่จะต้องไปเป็นโกก็รับไม่ได้
ใช่ก็
แต่เราไม่ได้อยากเป็นโกถูกไหมล่ะเราก็ฝึกเรื่องการยิง
ไม่ได้อยากเป็นโก ใช่
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมนอกเพราะมันเวลามันยาวมากตี 5เนี่ย
ก็ซ้อมหมดแหละซ้อมวิ่ง
อืมอืมอืม
ซ้อมซิทอัพแล้วก็ซ้อมเรื่องของการให้กำลังกายเขาเรียกกล้ามเนื้อมั
มัน firm
น firm อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ระหว่างซ้อมๆถึงตี 5มีหิวแล้วก็ เล็มหญ้ามากินบ้าง
เล็บยาวกินบ้าง
เล็มหญ้าเพราะบางทีมันไม่มีพวกลูกชิ้นปิ้งไม่มีบะหมี่เกี๊ยวขายละ
อ๋อมันดึกแล้วมันปิดแล้วไง
แล้วก็กินหญ้าบ้าง
แล้วยุคนั้นไม่มีเซเว่นด้วย
มันไม่มียุคนั้นไม่มีแล้วก็เล็มหญ้ามากินบ้างหรือบางทีฝนตกเงี้ยแล้วก็ไปลองเอาพวกไอ้น้ำค้าง
อ่าอ่า อืม อืม อ๋อน้ำค้างจากยอดต้นไม้
ยอดต้นไม้
อันนี้คือเคล็ดลับเลย
เคล็ดลับ
อ่า
ให้เสียงดีเล่นบอลเก่ง
แล้วสมมติจบตี 5ปุ๊บเรายังไงต่อเรากลับบ้านไหมหรือว่าเรารอเรียนเลย
รอเรียนเลย
อ๋อชีวิตก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้
ก็วนลูปอย่างนี้
ถึงได้โดดเด่นเป็นหมายเลข10ของคริสเตียนอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม ไอ้พวกนี้ตายแล้วอากงจะตายแล้ว กู
พูดไปเด็กมันก็ไม่เชื่อ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูก็ไม่เชื่อ
เจมส์คิดว่ากูโกหกเหรอเนี่ยทุกอย่างที่กูพูดมาคือกูทำจริงเป็นแต่ว่าพวกมึงไม่เห็นนะตอนนั้น
อืม ไอ้ที่ว่าตั้งกำแพงเป็นตัวเองเลยนะ
ใช่กูเป็นคนจินตนาการเด็กจริงๆซึ่งมึงรู้จักป๋องกพลสมัยก่อนเนี่ยแม้ทั้งมวยเหมือนกันแต่ก่อนตอนฝนตกอ่ะกูรอ
อืม อันนี้ไปถึงมวยแล้วเหรอเนี่ย
จริงกูรอเม็ดฝนตกลงมาแล้วกูต่อยซ้อมต่อยหยดฝน
ต่อยฝนน่ะนะ
ต่อยฝนต่อยเม็ดฝนจริงๆหรือไม่ถ้ากูเคยเล่ามาฟังว่ากูเลี้ยงบอลมาขอบปูนกูเลี้ยงจริงๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เลี้ยงไปยาวหรอกแต่ถามว่าเคยลองไหมเคยลอง
อ่า อืม เคยลองแล้วก็ตกบาร์หัวละข้างแตกอะ
เคยลอง ใช่ก็ลองหมดเตะบอลข้ามไม่เจ้าก็เตะจริงๆเพียงว่าก็เตะไปก็ไปหล่นตรงน้ำอย่างเงี้ยคือจินตนาการกูจะไปไกลมากไม่ต้องเลี้ยงบอลลอดใต้ท้องหมาก็เรื่องจริง
แต่จริงๆอืม อ้าว ซึ่งเพื่อนอะตามไม่ทัน
มันไม่ทันหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมมติว่ากูเล่นคนเดียว
อืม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  เออก็ไม่
กูเล่นคนเดียวเพราะเพื่อนจะมาเล่นกับกูได้มันรับจินตนาการกูไม่ได้
อ่าก็ดีแล้วเล่นคนเดียวดีแล้วอย่าไปเดือดร้อนคนอื่นเลย
เพราะจินตนาการเรามันไปไกลกว่าคนอื่นจนทุกคนว่าจนทุกคนมันไม่ได้ไงมันเล่น
อ๋อคือมันด้วยคลาสของเราอ่ะ
มัน advance ไปไกลมากอ่ะ
มัน อืม
advance ไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืมอืมอืมโอ้ย ดีดีเก่งเก่งเก่ง
ก็เคยบอกมึงไงที่ก่อนที่ไป
ใช่ใช่จำได้จำได้จำได้
ที่แล้วมีไปที่ไปซ้อมในน้ำ
อ่าในน้ำที่แบบวิ่งเพิ่มความเร็ว speed ความเร็ว
ใช่
แล้วที่หนีจระเข้ฟาร์มสมุทรปราการเนี่ย
ใช่
ว่ายมาแล้วคุณวิ่งสับขาหนีมันใช่ไหม
แม่น้ำสารวินเนี่ยสับมาแล้วเนี่ยนั่นน่ะแม่น้ำสารวินน่ะ
เออเออ
ที่มือปืนไปไล่ยิงกันน่ะ
เออเออคุณก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อันนั้นหนังไงแต่ว่าแม่น้ำอ่ะเราเคยไปแล้ว
เออ เออเออ
แล้วก็ไปสับขาในแม่น้ำสารวิน
เออ เพิ่มกำลัง
เพิ่มกำลังขา
อืมอืมอืม รายการอะไรวะเนี่ย <laughs> งงไปหมดแล้วไม่นะถ้าเกิดพูดจริงนะด้านที่เคยเตะบอลกับพ่อป๋องมานะจนถึงวันนี้คลาสของเขายังอยู่จริงๆอันนี้จากใจเลยไม่ได้ว่ามาอวย
แต่ไม่มีแรง
ไอ้เรื่องแรงว่าไม่ได้เพราะคุณจะ60แล้วแต่เรื่องคลาสบอล sense การออกบอลอันนี้เรื่องจริงเหมือนที่เขาพูดเนี่ยจริงๆถ้าเกิดย้อนกลับไปสัก40-50 ปีก่อนเนี่ยมันอาจจะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดมีมือถือถ่ายอันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่ได้ว่ามาโม้เพราะว่าคลาสบอลเขาแน่นอนจริง
ใช่ เสียดาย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  เสียดายจริงๆ
เออเออเออ
ถึงบอกว่าตอนนี้เอาตั้งเป็นกำแพงแล้วตัวเองไปยืนอ่ะแล้วตัวเองกลับมาเตะนี่คือจินตนาการจริงๆนะ
อืม อืมอืมอืม
ว่าต้องเตะให้ข้ามประมาณนี้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ระยะนี้นะ
ระยะนี้นะแต่ตัวไปยืนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม ยังไม่ไปคำถามอื่นอีก
ครับ
อยากจะฟังกันอีก
ขอเรื่องราวเกี่ยวกับวงสี่เต่าเธอหน่อยครับ
สี่เต่าเธอ
โอ้พี่ ใน
สี่เต่าเธอ
พี่น่าจะ
น่าจะเป็น alternative ยุคหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเทียบกับยุคนั้นก็จะมีพวกวงอิม
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมมีแบบวงพาราดอกนี่ก็เป็นยุควงพราวพ่อยุคนั้นนะยุคนั้นพราวโมเดิร์นด็อกก็ใช่นะ
วงพราวป่ะ วงพราว คิดแนปเปอร์
คิดแนปเปอร์โชกุนจัม มีอะไรกันโอ้หลายๆวงนะยุคนั้น
นั่นยุคเจป่ะวะ
ใช่พ่อยุคเด็กๆเลยเด็กจิ๋วเลยอะยุคนั้นนะเออยุคแบบ
ยุคเจนะยุคเจนะยุคเจ
ที่เป็น alternative สมัยบัฟฟาโลนะตอนนั้นพ่อทำงานดีเจแล้วมั้งเออใช่ไหม
ซึ่งตอนนั้นพ่อ เป็นดีเจพ่อเป็นดีเจ อ่า
เออเออเออ
แต่พอสี่เต่าเธอก็ทันนะเป็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้อินเหมือนเราคือเราจะไปอินกับยุคของพวกนูโวอัศน
อ๋อย้อนไปี อันนั้นยุคไปแบบ
อินโนเซน
แนวป๊อป80 90
อายุคนั้นอ่าแล้ว
แต่อันนี้ก็ย้อนไปฟังนะยุคที่พ่อบอกเนี่ยเพราะว่าเพลงยุคนั้นเพราะมาก
อ่า
เพราะมากเมโลดี้สวยเนื้อหาดีจนถึงทุกวันนี้ก็ยังกลับมาเปิดคอนเสิร์ตกันได้เรื่อยๆนะพี่ๆนะ
อ่าใช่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 
ก็ยังโหขายโซเอาตลอดส่วนสี่เต่าเธอใครรู้จักสี่เต่าเธอเป็นแฟนคลับสี่เต่าเธอลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยเราจำได้ประมาณนี้เราจำได้ประมาณนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
สุดยอดเลยนะวันนี้ได้รู้ประสบการณ์การซ้อมบอลของพ่อป๋องนะก็ฝากแฟนๆช่องเจ๊ดำก็ไปทำตามได้
ได้ได้จริงได้จริง
มันจะได้เก่งอ่ะคนเรา
ได้จริงได้จริง
ถ้าคุณอยากเก่งคุณต้องทำตามคนเก่ง
คือการจะเก่งได้เนี่ยถึงบอกว่าถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขาซ้อมมาถึงเลิก5 โมงเย็น
อืม
มึงก็ต้องจะเก่งกว่านั้นคือเคยฟังโดสัมภาษณ์ป่ะ
อ่า
ที่ว่าโดพอคนอื่นมันซ้อมจบไปแล้วอ่ะมันซ้อมต่อ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นมันก็ต้องซ้อมต่อไง
แต่เขาอาจไม่ได้ถึงตี 5นะเขาอาจจะแบบ2-3 ทุ่มเขากลับอะไรเงี้ย
ให้ถึงตี 5ไปเลยเออ
อ่า เออเอออย่างนี้มีไหมคุณได้สอนน้องเป็ดน้ำน้องปลาวาฬคุณไหม
ตอนนี้น้องเป็ดน้ำก็ วันก่อนก็สอนก็แปรบอล
อ่า
แปรบอลแต่ก็น้องก็ยังเล็กมากเงี้ยเขาก็ออกบอลได้อะไรได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า อ่าอ่าแต่ว่าเขามันต้องมีเชื้อแหละพรสวรรค์มันมาจากพันธุกรรมอ่ะ
อ่า เขาก็มีแววเขาก็มีแววเขาก็มีแววเขาก็พอมีแวว
พันธุกรรมจากเราอ่ะถูกไหมล่ะ เออเออเออแต่จะเทียบเราได้ไหม
เขาก็พอมีแวว ไม่หรอกคิดว่าเก่งสุดแล้วในโลกเนี้ย
<laughs> ลูกตัวเองแท้ๆขิงใส่ลูกตัวเองด้วย
<laughs>
เอาดูด้วยนะไม่อยากให้ฝากผลงานเลยกลัวคนตามไปด่า เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยฝากผลงานซะหน่อย
มีแล้วก็เจอกันตามรายการก็ฝากดูฝากชมด้วยแล้วกันครับ
แต่ว่าหลักๆก็ประจำที่ The Shock
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของ The Shock ไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
นะฝากไว้ด้วยก็เป็นเขาเรียกเป็นหนึ่ง original เลย
ครับ
ของเรื่องราวที่สยองขวัญสยิวกิ้วใครอยากฟังอยากเล่าก็ติดต่อได้ติดตามได้นะแล้วก็ติดตามพ่อป๋องได้ผ่านทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันคุณก็ไปทั่วเหมือนเดิมไม่จะเป็น
อืมอืม ครับ อืม จ้ะ ก็ไปเรื่อย
broadcast ในทีวีหรือจะเป็นสตรีมมิ่งไลฟ์สดรายการก็เยอะแยะไปหมดแล้วก็นี่แหละมาหาเจ๊เดี๋ยวเจ๊ก็มาหาเขาเรื่อยๆถ้าเขาว่างเพราะงานเขายุ่งมากกว่าจะนัดคิวได้นี่เป็นเดือนเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ เกินไปไม่ถึงหรอกเจ๊มาพี่ก็ยินดีอยู่แล้วได้คุยกับเจ๊ว่าเจ๊ก็เก่งชอบเจ๊
โอเคนะ สนุกมากเลยพ่อขอบคุณมากพ่อป๋องขอบคุณน้องครับขอบคุณจ้าพ่อขอบคุณจ้าเอาฝากด้วยนะอยู่ไหนรอทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางจะดำด้านหน้าจอตรงนี้กับเล่าเท่าที่จำได้ขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ไปเว้ย
ไปเว้ย